หนูยิ้มหนูแย้ม วันนี้วันเกิดหนูยิ้มหนูแย้ม หนูยิ้มหนูแย้มเอาขนมเค้กไปแจกเพื่อนๆใช่ไหมคะ รูปอะไรอะ
เลยไปปะ
แล้วก็มีน้ำผลไม้ไปอีกใช่ไหมคะ ใช่ค่ะหนูแย้ม เหรอคะ นี่นะ ตอนที่คุณครูเป่าเค้กหรือ เอาเค้กไปให้เพื่อนๆหนูยิ้มกับหนูแย้มจะต้องเป็นคนเอาไปให้เพื่อนเองนะคะ มีขนมเค้กกับน้ำผลไม้ เอาไปพร้อมกัน2ชิ้น เอาให้เพื่อน เอาให้พี่ภู เอาให้ไอรัก เอาให้พี่ทอฝัน เอาให้เจนเจน เอาให้ใคร
เอาให้ลานา
เอาให้ลานา ให้น้องก้าว
เอาให้น้องก้าวเอาให้หนูยิ้ม
ใช่ หนูยิ้มก็ได้ทานด้วยนะคะ
เดี๋ยวก็ได้ทาน
ใช่ค่ะ อันนี้ตอนเช้า ไปส่งที่โรงเรียน 3 ขวบแล้วนะคะ
เอาเดือนต่อ
3 ขวบแล้วโตขึ้นมากเลย โชว์มือหน่อยค่ะดูมือหน่อยโอ
3 ขวบทำยังไง 3 ขวบ
้ 3 ขวบทำยังไง ทำมือยังไง โอ้โห ถูกต้อง ถูกต้องหมดเลย
ยกมือข้างเดียว
ค่ะ
กับข้าง
ค่ะ สองข้าง
เมื่อกี้หนูยิ้มบอกว่า1 ขวบ
อ๋อ
เดี๋ยวเข้าโรงเรียนอีกอาทิตย์เดียวก็หยุดละ
เหรอคะ ไปโรงเรียนอีก1 อาทิตย์ก็หยุดแล้ว
หยุดยาไปเลย
หยุดอะไรนะคะ
หยุดยาไปเลย
หยุดยาวไปเลย โอ้เดี๋ยว
หยุดช้าไปเลย
หยุดช้า ไม่ใช่ หยุดนานๆเลยค่ะ
หยุดนานเลย
ใช่ค่ะ
ไม่อยากจะร้อง
อะไรนะคะ ไม่ถอดเดี๋ยวจะถึงที่บ้านแล้วค่ะ
ที่โรงเรียน
เอ้ยไม่ถึงเดี๋ยวจะถึงที่บ้านแล้วเดี๋ยวจะถึงที่โรงเรียนแล้วค่ะ